สวัสดีครับเรียนคณะผู้อำนวยการและคณะครูทุกท่านและสวัสดีท่านวิทยากรทุกคน วันนี้พบกับตลกสองฉาก กับ ชั้นม.3 และถ้าพร้อมแล้วขอเชิญรับชมได้เลยครับแต่เดี๋ยวก่อน
เขาพร้อม เขาพร้อมตั้งนานแล้วนะเนี่ย
โฆษณาก่อนครับ
อ่ะ ต้องโฆษณา อ่ะมา ครับ บาจาครับรองเท้า
Test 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 โอ๊ยทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์เลย
นี่ฉันซื้อรองเท้ามาใหม่
จากที่ไหน
แบรนด์เนมด้วยนะ
ที่ไหนอ่ะ
อย่าพูดไปฉันซื้อมาจากโรงเกลือ
จริงเหรอ โอ้ยชอบมากเลย
รองเท้าไหมจ้ารองเท้าไหมจ้าคู่ละ159จ้า รองเท้าไหมจ้ารองเท้าไหมจ้า รองเท้า ขอแล้วจ้า
59 บาทยังไม่ซื้อเลย
รองเท้าไหมจ้า
ครับ
คู่ละ59จ้า
ครับขายแยกข้างไหมครับ
ได้จ้า
ขอต่อหน่อยได้ไหมครับ
ลองเลยจ้าลองเลยจ้า
ของแท้เกรดเอมากเลยจ้า
ต่อหน่อยได้ไหม ต่อเหลือ9 บาทได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยว อย่าเพิ่งไปเขาขายข้างเดียว เอาไว้นี่ข้างหนึ่ง ข้างเดียวข้างเดียวพอ
เร็วๆสิ ใส่ไม่ได้เนาะ มือมีไว้ทำไมใส่ไปสิ ทันมากเลยอ่ะ ไหนลองดิ ไหนบอกรองเท้าเกรดเอไง เอไง
เอไง
เอมากเลย
เอ
เอเอ
เอเอ
ไม่ได้ไม่ยอมอ่ะ ทำไม จะบอกว่าของแพงมันแพงตรงไหนเนี่ยนะดูนะเห็นอะไรตรงนู้นไหม ไป
มันกลับไปแล้ว
เฮ้ยพี่ทำอะไรเลยพี่กลัวแล้วพี่พี่ได้อะไรวะ
เอ้ยพี่ผมเองพี่
เอาไอ้ใครก็ดูว่าโจรจะวิ่งหนีแล้ว
โจรเลยหน้าตาดีขนาดนี้ จริงป่ะครับ ว่าแต่นะพี่สาวที่ผมชอบอ่ะเขาหนีผมอ่ะพี่เขากลัวผมอ่ะผมต้องทำไงอ่ะพี่
ผู้หญิงเขาไม่ชอบคนแต่งตัวแบบนี้มันบิ๊กชีพเกินไป
แล้วผมต้องทำไงอ่ะพี่
เปิดเผย
เปิดเผย
ได้เรามีอะไรเราก็ต้องเปิดเผย
โอ้แต่พี่ก็สัญญาผมเลย
เอ๊ะเดี๋ยว ที่เขาพูดอย่างนี้ใต้หรือพม่า
แซวเสือ
ใต้ใต้ ใต้เหรอ เอาไม้จ่อปากหน่อยนะครับ ถอดชุดที่หนึ่ง
ถอดอีกตัวหนึ่งถอดอีกตัวหนึ่ง
ไม่ต้อง ครับมีนักแสดงสมทบนะครับ น้องพี่ขอที ไอ้นี่มันไปเมายาจากไหนมาเนาะ
ไอ้นี่ก็เรียกว่าเข้าขายอนาจาร
นี่โดนซะโดนซะ
น้องพี่ขอทีดิน้อง
เฮ้ยใครทำอะไรเนี่ย
ก็พี่บอกสาวชอบคนแต่งตัวเปิดเผยพี่อย่าเปิดเผยพี่
ยังเปิดเผยไม่หมด
มึงบ้าปะเนี่ยไปเลยไปเลย
เอา
การแสดงฉากที่หนึ่งจบแล้วครับ เตรียมดูฉากที่สองครับ แต่เดี๋ยวก่อนมีโฆษณา
มีโฆษณาอีก
โฆษณาเยอะจังช่องนี้
มาโฆษณามา
พบกับโฆษณา
เพื่อนเราจะหาเสื้อยืดจากร้านไหนกันดีอะเพื่อนหมดตู้แล้วอะ
ร้านนู้นไง
ยายเสื้อยืดไหมจ๊ะ ยืดจริงไหมอ่ะ ยืดจริงค่ะ ไหนขอลองหน่อย เล็กเกินใส่ไม่ได้ไม่เอาแล้ว เราจะหาจากร้านไหนอะ
ร้านนู้นไงเสื้อใหญ่ดี
สวัสดีค่ะคุณพี่ วันนี้มาพบกับร้านเสื้อยืด JCat Oversize นะคะ ยืดจริงไหมแม่ค้า ยืดจริงค่ะ ลองได้เลยเนี่ย ถ้าไม่ยืดนะให้ปรับเลย500 เฮ้ยไหนขอลองหน่อย เฮ้ยไม่ยืดเลยไหมคะ ไม่ยืดเลยอ่ะ ใส่ไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ยแม่คุณใส่กันขนาดนี้ไม่ขาดก็บุญละค่ะ
โอ้โหนี่ เขาเรียกอะไรแฝดอะไรนะอินจัน
อินจัน
ขออีกคนนึงครับเอาเข้าไปเอาเข้ามาใส่สักหน่อยไป
ของดีๆแล้วนะต้องใส่ได้3
มุดหลังเลยมุดหลัง
คน
เอามุดเข้าไปบ๊อบนี่ครับ
เอาหัวโผล่มาได้ อันนี้แฝดสาม
แฝดสามครับนี่ครับเสื้อยืดโอ้โหมัน
ยืดของแท้
ครับมันทำไปได้
มาอุดหนุนกันได้ที่แหละที่ร้านเสื้อยืด JCat Oversize ค่ะ
นี่ จริงๆแล้วแกมุดได้อีกคนนึงเฮ้ยอย่าเพิ่งออกมาอย่าเพิ่งออกมุดเข้าไปอีกคนหนึ่งไปสี่คนเลย
พอดีขาด
ขาดพอดี
เอาจบโฆษณาจบโฆษณา
จบแล้วครับ ฉากต่อไป
พบกับตลกฉากที่สอง
ครับนี่ครับเสื้ออีกตัวนึงครับเป็นเสื้อยืด ขายเสื้ออีกฝั่ง ครับ ผิวหน้าดูเลยครับ เห็นไหม
วันนี้ผ่านเวทีประกวดมาเยอะแล้วนะฮะ
ครับนี่เลยครับผ่านเยอะ
หลายเวที
ครับเวทีประกวดทั้งนั้นเลยนะทำยังไงครับ
งานเกษตร
งานเกษตรก็
กำแพงแสนนี่แหละ
ผ่านประกวด
ผ่านประกวดมาแล้ว
ผ่านเวทีประกวดเลยนะ
ฮะพ่อหมู
พ่อหมู
พ่อหมูพันธุ์ดี
ครับครับ
สำหรับการเลือกตั้งในปี 2518 นี้ มีสองพรรคที่เข้าร่วมการดีเบตด้วยกัน ขอเชิญทั้งสองพรรคได้เลยค่ะ
โอ้
สวัสดีครับ ผมชื่อนายติวตอปะตักเป็นตัวแทนมาจากพรรคกายพรรคใจ เป็นตัวแทนมาจากห้องม.3 นโยบายของเราคือเปลี่ยนอาหารกลางวันให้เป็นบุฟเฟ่ต์เพื่อที่ทุกคนจะได้กินอิ่มไหนๆก็เสียค่าเทอมมาเรียนแล้ว
ขอเชิญพรรคที่สองได้เลยค่ะ
ดีนะผอ.ไม่อยู่
โอ๊ย
เปิดไมค์เปิดไมค์ ครับ เอาเดี๋ยวเมื่อกี้เปลี่ยนอาหารไปแล้วบอกผอ.มาแล้วผอ.มาแล้วบอกเลย
พี่น้องเอ้ย ผมเป็นผู้สมัครเลือกตั้งประธานนักเรียนหมายเลข10ครับ ส่วนนโยบายขอไปก่อนนะครับ
มีอะไรจะพูดอีกไหมคะ
เลือกดิครับเลือกดิเลือกเลยเลือกเลย
พรรคกายพรรคใจมีอะไรจะพูดอีกไหมคะ
นโยบายของเรานะครับ นโยบายที่2คือ ถ้าเพื่อนชอบกันก็บอกกันไปเลย จะได้ไม่ต้องหลบๆซ่อนๆ
เฮ้ยพูดเลย พูดเลยพูดเลย เออ จริงๆพรรคนี้หายไปเลยมีอะไรพูดอีกไหมคะ
เพื่อนเพื่อนเอ้
โอ้
ย
ย อ่ะสำหรับการเลือกตั้งในปีนี้ คนที่จะได้เป็นประธานก็คือ พรรค พรรคใจไอ้ พรรคนี้หายไปเลยค่ะ เฮ้ยยังไม่จบ ยังไม่จบนะคะรอฟังโฆษณาอีกตัวหนึ่งค่ะแค่นี้ค่ะ
อ่า
ฉากสุดท้าย
ยาดมอะไรก็ไม่รู้ครับดมแล้วดีด
3 2 1 ไป
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
อันนี้มาเพื่อประธานโดยเฉพาะ
โดยเฉพาะเลยครับ นะ ก็คาดการณ์ว่าทุกคนจะจบบทยกเว้นคนเดียวนี่แหละ
และเรื่องก็จบลงแต่เพียงเท่านี้เชิญครับกลับเข้าที่กลับ